เวลา 9:44 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังตำหนักอรุณทรงถวายธูปเทียนแพทรงศีลและทรงประเคนเครื่องสังฆทานและทรงสนทนาธรรมทรงสดับพระโอวาททรงรับพระราชทานถวายวิสัชนาอาทิการบทเรียนของพระสงฆ์และสามเณรซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเล่าถึงพระประวัติและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารมีรับสั่งว่าโปรดศึกษาธรรมะพระช่วยให้มีสตินำไปใช้ในการทรงศึกษาเล่าเรียนและการทรงงานในอนาคต โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายการสอนทรงสมาธิและการกำหนดลมหายใจเข้าออกโดยขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประทับที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะทรงสมาธิก่อนบรรทมเป็นประจำทุกวัน ปัจจุบันทรงศึกษาในระดับเกรด 11 ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟชูเล่อิสาทอนช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งจะเสด็จกลับประเทศไทยและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อย่างสม่ำเสมอ